มอเตอร์โฮม VW California รถบ้านหรูจากค่ายโฟล์คสวาเกนที่หลายคนใฝ่ฝันเป็นเจ้าของ รถบ้านคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อคนรักการเดินทางที่ต้องการความสะดวกสบายแบบบ้านแต่ยังคงความคล่องตัวของรถยนต์ปกติ Volkswagen California เป็นสัญลักษณ์ของอิสรภาพและการผจญภัยที่ไม่จำกัด รถบ้านรุ่นนี้ได้รับความนิยมอย่างมากทั้งในยุโรปและเอเชียเพราะสามารถตอบโจทย์ทั้งการท่องเที่ยวระยะไกลและการใช้ชีวิตแบบแคมปิ้งได้อย่างลงตัว VW California มีรูปลักษณ์ที่หรูหราและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ด้วยดีไซน์ภายนอกที่เรียบหรูแต่แฝงไปด้วยเทคโนโลยีทันสมัย มาพร้อมไฟหน้าเลดแบบสปอร์ตกันชนโครเมียม และกระจังหน้าที่ออกแบบอย่างประณีตให้ความรู้สึกพรีเมียมทันสมัย ภายในของ VW California ออกแบบให้เหมือนบ้านขนาดเล็กที่เคลื่อนที่ได้ ห้องโดยสารสามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องนั่งเล่น ห้องนอนหรือห้องครัวได้อย่างลงตัวมีที่นั่งแบบหมุนได้โต๊ะพับซิงค์น้ำเตาไฟฟ้าตู้เย็นและระบบเก็บของที่ออกแบบมาอย่างชาญฉลาดทำให้ทุกพื้นที่ถูกใช้อย่างคุ้มค่า Volkswagen California ยังมีหลังคายกไฟฟ้าที่สามารถเปิดขึ้นเพื่อสร้างพื้นที่นอนชั้นบนได้อย่างสะดวก พื้นที่นี้สามารถรองรับคนได้2คนทำให้เหมาะสำหรับคู่รักหรือครอบครัวเล็กๆ ที่ต้องการพักผ่อนในธรรมชาติ ระบบภายในของมอเตอร์โฮม VW California ยังรองรับเทคโนโลยีสมัยใหม่เช่นหน้าจอสัมผัสควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ ระบบปรับอากาศแยกโซนพอร์ต USB ระบบเสียงคุณภาพสูงและยังสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้อย่างครบถ้วนทำให้การเดินทางเต็มไปด้วยความสะดวกและความบันเทิงตลอดเส้นทาง ระบบความปลอดภัยของ VW California ก็อยู่ในระดับสูงมาพร้อมระบบเบรก ABS ระบบควบคุมการทรงตัว ESP ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และกล้องมองรอบคันเพื่อช่วยในการถอยจอด มอเตอร์โฮม VW California มีหลายรุ่นให้เลือกเช่น California Beach California Coast และ California Ocean แต่ละรุ่นมีจุดเด่นเฉพาะตัวเช่น California Ocean จะมาพร้อมอุปกรณ์ครบครันเหมือนบ้านจริง มีระบบควบคุมอุณหภูมิเตียง 2 ชั้น และพื้นที่ครัวที่ครบเครื่องส่วน California Beach จะเน้นความคล่องตัวน้ำหนักเบา และเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ขุมพลังของ VW California ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่ทรงพลังและประหยัดน้ำมัน มีทั้งระบบขับเคลื่อนล้อหน้า และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ 4MOTION เพื่อรองรับทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นถนนลาดยางทางเขาหรือเส้นทางท่องเที่ยวธรรมชาติ รถบ้านคันนี้พร้อมลุยทุกที่ระบบเกียร์อัตโนมัติ DSG ของ Volkswagen ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและตอบสนองรวดเร็ว เพิ่มความสบายในการขับขี่ระยะไกล อีกหนึ่งจุดเด่นของ VW California คือระบบจัดการพลังงานที่ชาญฉลาด มีแบตเตอรี่สำรองสำหรับการใช้งานในโหมดพักค้างคืน สามารถชาร์จไฟผ่านปลั๊กภายนอก และยังมีช่องเสียบไฟสำหรับอุปกรณ์ต่างๆ เช่นพัดลมตู้เย็น หรืออุปกรณ์ทำอาหารระบบน้ำสะอาดและน้ำทิ้งก็ได้รับการออกแบบอย่างถูกสุขลักษณะทำให้ผู้ใช้สามารถใช้ชีวิตในรถได้อย่างสะดวกโดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งอำนวยความสะดวกภายนอกมากนัก เมื่อจอดพักในแคมป์รถ VW California ยังสามารถกางหลังคาออกเป็นเต็นท์ขนาดใหญ่ มีผ้าใบกันแดดแอร์และกันฝนอย่างดีพร้อมเฟอร์นิเจอร์พับเก็บได้เช่นเก้าอี้พับและโต๊ะปิกนิกที่ซ่อนไว้ในประตูท้ายของรถ ทุกอย่างถูกจัดวางไว้อย่างลงตัวตามแนวคิด Compact Living ของ Volkswagen สำหรับคนที่รักการเดินทางไกล VW California คือคำตอบที่ดีที่สุดเพราะไม่ต้องเสียค่าโรงแรม ไม่ต้องห่วงเรื่องที่พักและสามารถไปได้ทุกที่ทุกเวลารถคันนี้จึงเป็นสัญลักษณ์ของอิสระและการใช้ชีวิตที่ไม่ผูกพันกับรูปแบบเดิมๆหลายคนใช้ VW California เพื่อเดินทางรอบยุโรปใช้เวลาอยู่บนถนนเป็นเดือน โดยไม่รู้สึกเบื่อ เพราะภายในรถมีทุกอย่างที่จำเป็นเหมือนบ้านเคลื่อนที่ ในประเทศไทยมอเตอร์โฮมเริ่มได้รับความนิยมเพิ่มขึ้น และ VW California ก็เริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้นใน